ท่านผู้ชมฮะเจ็ดนาฬิกาสิบหกนาทีมาหน่อยไทยทีวีครับโอเควันนี้ไม่ใช่ใครที่ไหนครับคุณบีครับสวัสดีฮะ
สวัสดีครับ
อ่ามาอีกแล้วฮะเจ็ดนาฬิกาไม่เคยได้เห็นคุณบีมใน YouTube ตอนเจ็ดนาฬิกาเลยใช่ไหม <laughs> ฮะคนดูก็ หาหาอะไรไม่ใช่ดิไม่ใช่หาดิคือแบบหาทำเนาะ
ได้ครับ เพราะปกติจะตื่นสาย
อืมเขาคิดถึงคุณบีมกันฮะไม่ได้ออกไม่ได้ออกรายการมาสี่เดือนแล้วนะฮะโอเคคุณบีมฮะ คือตอนนี้อ่ะผมผมผมมีอะไรจะให้ดูนะฮะ
ครับ
คือ มันอ่ะผมผมจะพูดให้นะ มันมันจะเป็นไทม์ไลน์ครับซึ่งภาพจะอยู่ในจอครับจอข้างหลังนะฮะผมจะพูดทีละเรื่องแล้วกันเรื่องนั้นคือเรื่องอะไรนะฮะ เดี๋ยวผมจะพูดให้คุณบีมฟังแล้วกันนะ โอเคนะ
ครับ
โอเคฮะ
โอเคครับโอเคครับ
โอเค ตอนนี้อ่ะต้องต้อง double click แล้วฮะเพราะว่า ข้อความนั้นมันเยอะจริงๆนะฮะ อ่ะเรื่องมีอยู่ว่ามีคนหนึ่งเขามาทักหาผมใน Facebook ส่วนตัว นะครับแล้วทีนี้เขาก็แบบว่าให้แบบ แบบพูดเหมือนแบบเหมือนคนเคยชินทั้งที่ผมไม่รู้จักเขานะ ผมจะพูดให้แล้วกันฮะ ตอนนี้เหลือเวลาน้อยนะครับก่อนจะแปดนาฬิกาครับท่านผู้ชม
อ่ะ
เพราะว่าเรื่องเนี้ยไม่ใช่เรื่องเนี้ยเพราะว่ามันมันมันเวลามันไวมากฮะใกล้จะแปดนาฬิกาต้องเคารพธงชาตินะฮะ ก็
ครับครับ
อ่าเฮนะฮะ <laughs> โอเค อ่ะทักมาคำแรกเบนซ์จำกูได้ปะเนี่ยผมขออนุญาตไม่เซ็นเซอร์แล้วกันนะฮะเพราะว่าในจอก็เขียนอย่างนี้จริงๆนะครับผมอนุญาตไม่เซ็นเซอร์นะฮะ จำได้ไหมแบบเนี้ยอ่ะ จอมันเล็กสวัสดีครับต้องการอะไรเหรอครับถามเฉยๆว่าจำได้ไหมชื่ออะไรเหรอครับชื่อเฟซมันลับมากขอ user ไอ ดี ด้วยครับคือ อ่าคืออ่าอยากรู้ว่าชื่ออะไรอยู่ดีๆมาทักแบบไม่รู้อ่ะดีมไงไอสัตว์เนี่ยคำแรกมาเห็นไหมบีมดีมไงไอสัตว์ดู
หืม
เนี่ยคำแรกมาแล้วเนี่ย
นี่ว่าอะไรนะ
มาคำแรกไม่รู้จักกันนะครับไอสัตว์มาคำแรกเลยครับ เห็นไหม บีมเจออย่างนี้จะทำยังไงฮะ
การทักทาย
อืม
แบบ
ไม่รู้จักกันอ่ะพูดไอสัตว์เลยอ่ะ
ไม่รู้จักกันในพูดแบบนั้นนะทำไมอ่ะ
เออไม่รู้ดิคือทักปุ๊บดีมเนี่ยน่ะ จอก็เขียนอยู่ <laughs> ดีมไงไอ้สัสแล้วก็แบบแหชื่อไม่คุ้นเลยฮะอันนั้นผมผมยังไม่ได้ด่ากลับนะฮะ เออเรื่องของมึงเรื่องของมึงโอเค มันเริ่มแหม่งๆใช่ไหมมันเริ่มแหม่งๆเลยใช่ไหม
อ่า
อืม
ก็คือ เราเรา เราเราไม่รู้จักเขาว่างั้นนะเขาก็ทักเหมือนเพื่อนเพื่อนกันเลยว่างั้น
เออ อ่ะแล้วผมก็ปลอมตัวเป็นคุณบีมนะครับเพราะว่าผมผมจะให้แบบว่าเหมือนคนไม่รู้จักเขาตอบกลับเอาง่ายคือดักดักเขาอะครับเพราะว่าผมไม่เคยรู้จักเขามาก่อนใครคือดีมผมไม่รู้จักนะฮะเดี๋ยวขอเรียกเบนซ์แป๊บหนึ่งนะสักครู่
แต่
อ่าอันนี้ผมปลอมตัวเป็นคุณบีมฮะเพื่อแบบว่าให้เขาแบบว่าได้รู้จักว่าอ่าไอเนี้ยอันเนี้ยไม่ใช่เบนซ์นะซึ่งจริงๆผมดักเขาตั้งแต่แรกแล้วครับ อยู่ดีๆทักหาไม่รู้จักกันอ่ะก็ต้องดักแล้วหน่อยมึงอ่ะมึงใครวะมึงใครวะมาแล้วฮะอ่ะแปดนาฬิกาครับอ่ะพักเคารพธงชาติตัวนิดหนึ่งเดี๋ยวกลับมาฮะ
ธงชาติและเพลงชาติไทย เป็นสัญลักษณ์ของความเป็นไทย เราจงร่วมใจยืนตรงเคารพธงชาติด้วยความภาคภูมิใจในเอกราช และความเสียสละของบรรพบุรุษไทย
ประเทศไทยรวมและเชื้อชาติไทย เป็นประชารัฐ ผ้าไทยของไทยทุกส่วน อยู่ดำรงคงไว้ได้ทั้งมวล ด้วยไทยล้วนไม้ รักสามัคคี ไทยนิรักสงบ แต่ถึงรบไม่กล้า เอกราชจะไม่ให้ใครคนที สยามเมือง อยากเป็นชาติทะเล พระเลิกประเทศไทยทวีพิชัยชโย
แปดนาฬิกาหนึ่งนาทีครับแสงมันจ้าเลยใช่ไหมครับเออไฟกล้องเลยผมโทษนะฮะมันมันสว่างเกินไปผมโทษทีนะฮะคนดูทุกท่านนะ อ่ะ เอาจะปิดอุ้ย โอเคจะปิดโอเคมาแล้วนะฮะคุณบีมอ่ะเลือกมาพูดเรื่องนั้นกันต่อนะฮะ ไอ้ครับว่าไอ้มึงใครวะนี่นี่ไม่รู้จักกันแล้วพิมพ์อย่างนี้มันมันได้เหรออ่ะบีมขอถามหน่อยมันได้เหรอฮะ
ครับครับ ไม่ได้
ไม่ได้แล้วก็จะพิมพ์มาเพื่อ ชื่อบีมครับเป็นคู่ซี้ของ
ถ้าตอบถ้าถ้าตอบเป็น ถ้าถ้าตอบเป็นตัวผมนะ
อืม อืม
แกไม่มีสิทธิ์ที่จะมาพูดพูดแบบนั้น
อืม
ไปยังไงก็ตีนกู
เออ <laughs> โอ้ยาวจัดเลยอ่ะโอ้โห ชื่อบีมครับเป็น
แต่แต่แต่ถ้าตอบแต่ถ้าตอบตอบแบบปกติ ถ้าเป็นผมนะผมบล็อกดีกว่า
อืม นะชื่อบีมครับ
ผมบล็อกผมบล็อกรีพอร์ตมันน่าจะได้อยู่มั้ง
อ่า โอเคบีมก็พูดแบบนี้อ่ะต่อนะฮะผมก็แกล้งเขาว่าผมเป็นคนผมชื่อบีมนะฮะอ่าชื่อบีมครับเป็นคู่ซี้ของเบนเองครับกูว่าแล้วอ่ะกูว่าแล้วน่ะมามาจัดละสามรอบไปเลย ทำไมล่ะครับมันมันคือมันคือยัง
ถ้าเป็นผมผมก็งงนะ คือคือรู้จักรู้จักกันได้ไงวะ
อืมไม่รู้อ่ะไม่รู้อยู่ดีๆเขาก็ทักมา เปล่าล่ะมันไปไหน อ่าเขาพิมพ์เอกสารอยู่ครับอ่าเอกสารอะไรเอกสารที่ไว้ส่งอาจารย์โรงเรียนเขาอะครับอันนี้ผมแกล้งถามนะ อเอออไม่ใช่อ๋อนะอ ว่าแต่ที่พูดมานี่มีอะไรเหรอครับจุดประสงค์คืออะไรเหรอจุดประสงค์เหี้ยอะไรนี่ฮะมา
เอาไปกินตอนเที่ยง
เอาละฮะ
เออ
อืม
นี่ฮะ
เออ อืม
อ่ะ
อ่ะจุดประสงค์
ก็คือ
อืม
เราเราเราทักกันนะกันแบบก็คือเราเราเราไม่รู้จักกันโอ้โหทักทักอย่างเพื่อนพวกเราก็งงกันเลย
เอาจริงๆเอาจริงๆก็แจ้งความได้ใช่ไหม
เอาได้หมา
ไม่ไม่ไม่ได้เลย
แจ้ง
ถ้ามันแจ้งมันแจ้งความได้ได้แหละแต่แต่ แต่มันก็ไม่ผิดทั้งคู่อะ
อืม
แต่ถ้าแต่ถ้าแบบ หยาบ หยาบแม่งอยู่ดีก็น้องก็หยาบคายเลยอะ
อืม
มันก็มันก็ผิดพรบคอมพิวเตอร์นะ
อ่ะผมก็เลยตอบกลับเขาว่าเออด่าทำไมไม่รู้จักกันแล้วเนี่ยมาด่ากันทำไมครับไม่ได้ด่าไม่ได้ด่าเฮี้ย เออเขาไม่เฮี้ยมัน
ไม่ได้ด่าว่าซ
เออั
น
เฮี้ย ไม่ได้ด่าเฮี้ย นะผมไม่เชื่อครับคือที่คุณทำไว้ทั้งหมดนี่คือต้องการอะไรหรอครับไม่นี่ไม่นี่ไม่นี่แล้วที่ด่านี่มาเพื่ออะไร
ออกไปดักไง
โอเคต่อนะฮะ หรือว่าอยากคุยกับเบนซ์ใช่อ่าใช่อ่าจะคุยกับเขาไปเพื่ออะไรผมอยากรู้ผมเป็นเพื่อนเขาเพื่อนสนิทกันด้วยเหตุผลทั้งหมดต้องการอะไรจะได้เข้าใจกันครับยุ่งอะไรอ่ะอ้าวก็เขาก็เขาเพื่อนเอ่อก็เขาเพื่อนผมมาครับจะได้ไม่ยุ่งไงเออจะจะไม่ยุ่งได้ไงครับอ่าถามแปลกๆอันนี้คือเพื่อนซีอ่ะ นะสำหรับผมถ้าเกิดมีเพื่อนสนิทแบบเนี้ยอ่ะคุยแบบเนี้ยอ่ะได้แล้วแต่ครับยิ่งคุยยิ่งโมโหอธิบายมาหน่อยครับโมโหเรื่องอะไรจะได้เคลียร์กันครับผมจะได้ปลอบใจคุณสักทีสักทีอ่ะรอมันดีกว่าจะทำอะไรก็ทำไปแน่มาแล้วครับนี่
จะทำอะไรก็ทำไปก็มา
อืม อยากรอเวลานี้มานานแล้ว และที่สำคัญไอคนที่พูดเนี่ยนี่คือการด่าหยาบคายมากนะ คุณจะทำอะไรก็คิดก่อนหรือเปล่า ว่าคนที่พูดไม่ใช่เบนซ์รู้ แล้วคุณจะด่าทำไมครับ หายใจเข้าหายใจออกก่อนนะครับ คิดดีๆก่อนคุยกับใครนะครับ ไปเถอะไป ไปเถอะไป อืม อันนี้คือไม่ฟังเหตุผลใครใช่ไหมครับ ฟังอะไร ฟังอะไร เหตุผล เหตุผลนะครับ ตามองข้อความซะ อ่านหมดแล้ว
แต่ก็คือพูดง่ายๆง่ายๆก็คือพิมพ์ไม่คิดอะพิมพ์พิมพ์ก็คือแบบ
อืมเออ
พิมพ์ไม่คิดแบบก็คือ พอพอคิดอีกทีเราก็ลืมเลยอะ
อืม ไอ้นี่ก็บอกอ่านหมดแล้ว ผมยังพูดไม่หมดเลย อ๋อจ้า จ้า ดูคำว่าจ้า จอจานรอเรือไม่โทรไม่มีสระอา อ่านยังไงก่อน อ๋อจิต
ภาษาไทยเกียร์สี่
<laughs> จอรอไม่โทรแล้วไม่มีสระอานะเออ พูดมาสิ อธิบายมาก่อนว่าทำไมคุณถึงคุณด่าทำไมคุณถึงด่า ข้อที่สองทำไมคุณถึงโกรธกับเพื่อนของเบนซ์พูดแบบเสรีเลย ผมไม่ว่าปกติก็คุยแบบนี้อยู่แล้วเออและไม่ใช่แล้วนั่นแรงสระแอลอลิง ไม่โทงงองูแบบแรงแบบแห้งแล้งเลยอ่ะ อืม ก็เลยถามแบบอ่ะเดี๋ยวขอทำเป็นสักครู่นะอืม
อืม
เมื่อกี้เขาบอกว่าจะก็ถอนหายใจไปสองสามทีแล้วเขาก็บอกว่ามัน มันเคยเป็นเพื่อนมาก่อนแล้วเขารำคาญแล้วเราเราเลยเลิกคุยกับมันนะอ๋อจ้า ถ้าเปรียบเทียบละครไอดีมันก็เหมือนงูพิษคนหนึ่งอะด่าแล้วก็ด่าไม่ได้ด่าแบบไม่รู้จะอธิบายยังไงดี เอา เอาไงดี เอาเอาเอาง่ายอะมันคือด่าแบบไม่คิดแล้วแหละ อันนี้ผมผิดผิดนะครับ ผมขอโทษนะครับ ภาษาไทยเกรดสี่มันใกล้กับไอดีมเลย <laughs> แล้วแต่จะคิดห้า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 อืม แล้วคุณเป็นอย่างนั้นจริงหรือเปล่า แล้วเขาก็กดถูกใจนะฮะ เพื่อ เพื่ออะไรก่อน อ๋อ คุณแล้วแต่จะคิดหรอครับ โอเค ผมเข้าใจแล้วครับ คือ ก็คุณตอบกลับอย่างนั้นไง ผมก็ตอบกลับอย่างนี้ไง อันนี้เข้าสู่บทกวนตีนแล้วครับเนี่ย
คิดคิดคิดเลย
อืม อืม คำว่าอืม มัน มันอ๋อสลีนี่หว่า มันอีมเนี่ย เกรดสี่จุดศูนย์ภาษาไทย อืม เมื่อกี้คุณตอบว่าแล้วแต่จะคิดใช่ไหมครับ อ่ะ ก็บอก อืมอืมแล้วที่คุณตอบกลับว่า เออเออไอคำว่าแล้วแต่จะคิดเนี่ย มันแปลว่าอะไร แล้วแต่จะคิดไงครับ อ๋อ มันแปลว่าแล้วแต่จะคิด ผมพูดผิดนะครับ ขอโทษนะครับ ลิ้นพัน การใช้ Messenger เนี่ย ถ้าเกิดเขาตอบกลับยังไงเขาจะตอบกลับล่าสุดเท่านั้นนะครับ ไม่ได้ตอบกลับเก่าแล้วอะไรทั้งสิ้นนะครับ อันนี้ อันนี้พูดยาวไปหน่อย เป็นเนิร์ดเหรอวะ นี่มาแล้วครับ มาแล้ว ว่าว่าไอ้บีมเป็นเนิร์ดมาแล้วฮะ
อืม
นี่
เป็นเนิร์ดได้ไงอ่ะ ผมไม่ได้เป็นเนิร์ดซะหน่อยอ่ะ
อืมรู้ดีเนาะอ่ะไม่ใช่ครับไปหาในแฟนเพจของ Facebook มา ฮึฮึ ฮึนะ
อืม
ใครอ่ะใครอ่านเป็นหอหีบสระอีอืมเออจะพูดยังไงเดียนะ แต่เอาเข้าจริงคุณก็เล่น Messenger ไม่เป็นละสิเพราะเวลาคุณตอบกลับอะคุณตอบกลับแบบเร็วเกินไปบ้างบางที จะมันไม่ใช่จ้านะมันจอรอไม่โทรเหมือนเดิมอะ
จอรอไปโทรเหมือนเดิม
อืม <laughs> ตอนนี้ต้องยืนตอนนี้ต้องต้องยืนเขียนไม่ใช่ดิต้องต้องยืนเอาอันนี้มาละ
อีกแล้ว
อ่ะนะฮะ มันก็ไม่เห็นค่า <coughs> ที่คุณตอบกับที่คุณโยงใยถึงตอนนี้คำที่คุณพูดมาทั้งหมดนั่นก็แปลว่ามันก็ไม่สมบูรณ์สักทีเดียวสักเท่าไหร่นะครับจากมันจอจานเราเรือไม่โทรอีกแล้ว Facebook Messenger จริงๆเนี่ยเขาคุยแบบสำนักงานนะครับถ้าไม่เชื่อไปค้นในวิกิพีเดียดูอันนี้ผมพูดเล่นนะอันนี้พูดกวนตีนเขาเฉยๆจ้าไม่มีสระอา อีกแล้ว
อีกแล้ว
อืม แล้วกรุณาใช้ภาษาไทยดีๆนะครับผมอ่านไม่ออกหรือนี่จะเป็นภาษาไทยใหม่นะครับเนี่ยพ่อขุนรามคำแหงช่วยด้วยครับอืม คุณมึงจะเข้มอะไรบานนี้คำว่ามึงเห็นไหมฮะ
อืม
<laughs> แล้วกรุณาใช้คำภาษาไทยดีๆด้วยนะครับผมอ่านไม่โอ้ยไม่ใช่ ผมอ่านนะครับอันนี้บรรทัดเนี้ยถ้ามันอ่อนผมจะได้รู้ว่าคุณจะตอบเข้าไปยังไงดีอันนี้กดอันนี้กดตีอ่อนอะไรถามแปลกๆคำแบบอ่อนมันก็เหมือนคำแบบที่คุณพิมพ์ภาษาไทย
ก็คือเขาคิดว่าเป็นมันเนอะ
อืม
ทักทักมาหาคนและคิดว่าเป็นผมเขาก็เลยทักมาอย่างนั้นอ่ะ
อืม ใช่
โอ
คนไม่รู้จักกันคนไม่รู้จักกันเขาจะทักอย่างนี้หรือเปล่านะครับ
้ อะไรนะ
นี่ต้องเอาตัดคอตัวเองต้องตัดคอดูเฟรมกล้องแล้วผมต้องยืนอ่านนะฮะ ถามแปลกๆคำแบบอ่อนๆเป็นคำหยาบคาย มันอ๋อไม่ใช่มันมันก็หมายถึง <laughs> ตาภาพเนี่ยสงสัยผมไม่ได้นอนนะฮะคำแบบอ่อนๆมันก็หมายถึงแบบคำที่พิมพ์ภาษาไทยแต่มันไม่ใช่ภาษาไทยไงครับ มันภาษาอะไรไม่รู้วรรณยุกต์เติมขึ้นนิดนึงภาษาไทยเติมแค่นิดหน่อยเล็กเท่าขี้มดแดงแล้วมั้งเนี่ยให้ผมอ่านภาษาอาหรับเหรอครับจ้าอ่ะมาสระอาเติมแล้วนะครับโอเค ไอ้ที่คุณตอบกับไม่เหมือนคนอื่นเนี่ยจะได้เข้าใจว่าจะตอบแบบนี้ไม่ได้แบบเรื่องงานฮะอะไรแบบเนี้ยเดี๋ยวนะเขาก็แบบ <laughs> สวย <laughs> คอละคัง วอแหวนยอมผู้หญิงอ่านว่ายังไงครับบีม
ฮะ
คอละคังวอแหวนยอผู้หญิง
แอ
<laughs> แล้วก็ สระเอยอผู้หญิงสอเสืออ่านว่ายังไงครับ
สระเอยอผู้หญิง
สอเสือ
สอเสือ
อืม
อะไรวะ
<laughs> อ๋อจ้าโอเคเพราะฉะนั้นภาษาไทยเนี่ยต้องพิมพ์ให้ดีๆด้วยนะครับผมอ่านไม่ออกถ้าอ่านไม่ออกก็ไม่ต้องคุยจะหนุ่มอืมแสดงว่าคุณใช้ภาษาไทยแบบเอเลี่ยนหกสิบล้านปีหรือเปล่าครับถ้าเกิดคุณใช้ถ้าเกิดคุณใช้สอนผมหน่อยครับผมจะได้เขียนแบบที่คุณเขียนเรื่องของเรื่องของกู น่ะมาละเรื่องของกู
เกรียนคีย์บอร์ด
เรื่องของคุณดูหรือเปล่าเนาะกู พิมพ์ผิดชีวิตเปลี่ยนจะประโยคไม่ถูกเลยนอกจากภาษาไทยจะใช้คำสมัวสวประโยคมันก็เขียนผิดเลย เรื่องของเราเปล่าไม่ได้เข้มอะไรขนาดนี้มันอาจจะเป็นเรื่องที่แบ่งปันให้คนอื่นก็เป็นได้นะครับถ้าเกิดคุณคิดอย่างนั้นแต่เนี่ยคุณคิดอีกแบบหนึ่งนี่คือหวงภาษาตัวเองใช่ไหมครับเนี่ยหรือยังไงหวงอะไรก่อนภาษาไทยยุคหกโอ้โห หกละหกร้อยล้านปีเอ้ยหกอ่ะอ่ะไม่ใช่ อายุอ่านเป็น <coughs> ไม่ใช่ เอออายุแหละอายุหกร้อยล้านเนี่ยราคาเท่าไหร่มันจะได้ใช้อยากใช้มานานมากอ๋อจ้า คำว่าจ้าเนี่ยมันจอจานเหรอ
จ้าอีกแล้ว
อืมอืมอืม
จ้าอีกแล้ว
อืมและเรื่องนั้นสรุปเป็นยังไงครับไม่คุยกับเนิร์ดว่ะพิมพ์อ่านก็พิมพ์ผิดก็อ่านไม่ออกไม่นะ <laughs> เนิร์ดครับ
อืม
<laughs>
เกิน
เกินคุณบิวคือเด็กเนิร์ดนะ
เด็กเนิร์ดตรงไหนเนี่ย
<laughs> เดี๋ยว
ยังไม่ได้ทำอะไรเป็นเด็กเนิร์ดซะแล้วอ่ะ
หลังจากจบรายการเดี๋ยวผมจะโทรหาเขาครับให้บีมไปคุยกับคุณคนที่เขาทักนะฮะว่า <laughs> เนิร์ดตรงไหนก่อนนะฮะ อืม
เนิร์ดตรงไหน
เออก็
จะขนาดในโรงเรียนยังยังแอบเล่นเกมมันเลยบอกว่าเนิร์ดว่าสั้นนะ
อืม <laughs> ก็บอกก็ผมบอกแล้วไงว่าเมื่อกี้ผมไม่ได้เนิร์ดความจำคุณแปดหมื่นสี่พันเซลล์เลยไง ไอคิวลุงผมยังไม่พูดแล้วกันนะครับอันนี้คือรายการสดนะฮะ จ้าจ้าอีกแล้วฮะเออ
ใหญ่แล้ว
แล้วเรื่องนั้นสรุปเป็นยังไงบ้างครับเรื่องอะไรหน้ามันลืมอีกแล้วนะ <laughs> นั่นมันลืมแล้วเนี่ยเนี่ย
จ้าตลอดเลย
อืม
มันจ้าซะเหลือเกิน
<laughs> ผมว่าผมว่าแล้วความจำคุณน่าจะกลายแปดหมื่นสี่พันเซลล์
ไม่รักไม่ต้องมาแค่ไม่ต้องมาดีกับฉัน ไม่รักไม่ต้องมาห่วงไม่ต้องมาห่วงใยฉัน ไม่รักไม่ต้องมาทำอะไรอะไรทั้งนั้นเพราะใจฉันยังอ่อนแอ ไม่รักไม่ต้องมาโทรมาถามสบายดีไหม เพราะเสียงเดิมๆของเธอมันทำให้ยิ่งปวดใจหยุดได้ไหม สักที เธอไม่รักก็ปล่ อย กัน ไป เธอยังส่งข้อความเดิมๆเข้ามา ใครต่อใครก็พูดว่าเธอฝากถามอยู่คนเดียวได้ไหมเมื่อไม่มีเธอมันอย่างวันนั้น ไม่ว่าสุดท้ายเธอต้องการอะไร อยากให้เธอได้รู้ได้รับเอาไว้ นั่นแหละคือที่ฉันไม่เคยต้องการ ฉันนั้นพยายามจะตัด แต่เธอก็พยายามจะติด คิดบ้างไหมว่ามันผิด ที่เธอยังมีเยื่อใย ไม่รักไม่ต้องมาแค่ไม่ต้องมาดีกับฉันไม่รักไม่ต้องมาห่วงไม่ต้องมาห่วงใยฉันไม่รักไม่ต้องมาทำอะไรอะไรทั้งนั้นเพราะใจฉันยังอ่อนแอ ไม่รักไม่ต้องมาโทรมาถามสบายดีไหมเพราะเสียงเดิมๆของเธอมันทำให้ยิ่งปวดใจหยุดได้ไหม สักที เธอไม่รักก็ปล่อย กันไป ไม่รักไม่ต้องมาแค่ไม่ต้องมาดีกับฉันไม่รักไม่ต้องมาห่วงไม่ต้องมาห่วงใยฉัน ใจฉันอ่อนแอ ไม่รักไม่ต้องมาโทรมาถามสบายดีไหมเพราะเสียงเดิมๆของเธอมันทำให้ยิ่งปวดใจหยุดได้ไหม สักที เธอไม่รักก็ปล่อย กันไป หยุดได้ไหม สักที เธอไม่รักก็ปล่อย กันไป
วันที่เธอได้บอกล วันที่เธอได้บอกมาว่าถึงเวลาต้องไปมันยังไม่ทันเตรียมตัวยังไม่ทันได้เตรียมใจชีวิตที่ไม่มีเธออยากจะหยุดอยากจะฉุดรั้งเธอเอาไว้แต่เข้าใจและรักเธอ เลยต้องยอมปล่อยเธอไป มันลำบากลำบนทุกทนแทบไม่ไหวห้ามใจไม่ให้พบเจออดตลับขับแต่นอนมันยังคงละเมอ คิดถึงเธอทุกคืนใจมันหายทุกครั้งที่รู้ว่ามันคือเรื่องจริงตอนฉันตื่น ทนแทบไม่ไหว
มีเพียงสิ่งเดียวที่อยากขอให้เธอจำ และเป็นสิ่งเดียวที่อยากขอให้เธอทำคือลืมลืมฉันลืมไปก่อนได้ไหมลืมไปก่อนทำเหมือนว่าเราไม่เคยได้พบกันเพราะอยากขอลองดูไหม รู้แล้วเธอชอบผู้ชายแบบไหน จะได้หลงรักฉันไหมอีกครั้ง
ขอโทษนะฮะสัญญาณมันหลุดนะครับหยุดหลุดไปห้าวินาทีนะครับเนื่องจากว่ารายการสดเรามันสดจริงๆนะมันสดเกินนะฮะเพราะฉะนั้นอ่ะมาคุยกันต่อฮะ อ่านไม่ออกขนาดนั้นเลยเหรอ โหมันแปลว่าอะไรเอ้ยให้ <laughs> อ๋อมันหอย น่าจะตามฝาดนะเปลี่ยนทอทหารเป็นหอหีบให้มันแปลว่าอะไรเหรอครับโง่เนาะพิมพ์ผิดนิดเดียวอ่านไม่ออกคุณอ่านออกไหมล่ะครับน่ามา ไม่ไงเออแล้วกูจะมีโอ้แล้วคุณจะพิมพ์ทำไมคุณก็โวยวายแล้วทำไมคุณก็รำคาญแล้วคุณก็กดทำไมอันนี้อันนี้ผมพิมพ์ผิดนะครับผมเลยเติมคุณคูณเจ็ดนะฮะมีอะไรแก้ไขไหมครับไปเหอะรำไปเหอะไปรำคาญแล้วโอเคกูชนะแล้วเย่กูแข่งอะไรกับมึงยังมาแล้วกูกูไปแข่งกับมึงตอนไหนเล่นทีเผลอนี่ไม่เอาอ่าแพ้ชนะ แต่ยังไงอ่ะให้ให้ดูทีละภาพเรื่อยๆแล้วกันฮะ เรื่องของมึงมาเรื่องของมึง ครับเรื่องของมึง อืม แน่นอนนะฮะมันมันเป็นเรื่องที่ยาวมากบีมขนาดบีมยังพูดไม่ออกเลยไอ้ห่านี่มันเดี๋ยวนะยังไม่อ่ะ ใช่เรื่องของกูอย่าเสือกยังไม่ได้เสือกจ้าแล้วกูจะหาบิดามันได้ แล้วคุณจะเสือกเหรอ เหมือนมึงไม่ได้เสือกนะครูเอาจริงเสือกเพื่อเนี่ยเนี่ยแต่นิสัยกูแปดมันสิบเปอร์เซ็นต์ผมเข้าใจได้อ๋อจ้าจ้าอีกแล้วครับคุณคุณบีมจ้าอีกแล้วฮะ
โอ้โห แสงอาทิตย์จ้าจ้าเหลือเกินจ้าอีกแล้วอะไรอะไรก็จ้า
อืม
จ้าตลอดเลยเสียงไม่ออกก็จ้า เออดี
อืม อืม
ดีมากเลย
อืมอย่าพิมพ์มากให้เปลืองแบตเปล่าๆครับเชิญครับ ขายอยู่นะชาติขายชาติดูดิเนี่ยมันโตการเลยว่ามันขายชาติดูดิ สุดยอดเลย
อะไรของมันมันยาวอ่อนนะ
อืม ไร
สติไม่ดีมาก
ไอ้นั่นมันชาติไม่ใช่ชาร์ตแล้วมันอ่านออกไหมถ้ามันมันอ่านไม่ชาติครับไม่ใช่ชาร์ตผมอ่านไม่ออกเดี๋ยวผมเข้า ผมอ่านไม่ออกเดี๋ยวผมเข้าใจนะว่าคุณกำลังพิมพ์คำนี้แต่อย่างที่บอกผมอ่านไม่ออกจ้าจ้าอีกแล้วครับ มาทุกรอบเลยอะ ผม ผมรู้แล้วว่าคุณลืมอะไรเมื่อกี้คุณบอกว่าคุณจะไปที่ไหนก็ไปแล้วตอนนี้คุณยังไม่ไปนี่หมายความว่าอีหยังมึงอะไปแล้วคุณจะอยู่ที่นี่ทำไมคุณจะกินก๋วยเตี๋ยวเหรอที่นี่เหรอครับถ้าเกิดคุณไปตั้งแต่แรกผมไปตั้งนานแล้วกูไปตั้งนานแล้วมึงอะทักมาแล้วกูจะตอบกับแล้วกูจะตอบกับทำเพื่อจ้าน่า จ้าอีกแล้ว <laughs> นะ โอเคงั้นเราไปก่อนแล้วอย่าลืมนะคุณพ่อคุณไป ฮะ นั่นมาอีกแล้วคุณบอกว่าอะไรก็บอกว่าถ้าเกิดคุณไปผมไปตั้งนานแล้วนี่คุณยังอยู่อีกเหรอเขาบอกแล้วคุณต้องตอบกลับอ่ะกูไปก็ได้ <laughs> ผมผม ขอจุ๊บหน่อยมึงกูรักมึงที่สุด นี่กูตีนเขานะฮะอะไรอ่ะ นั่นอีกแล้วเอ้าก็บอกไงมึงไม่ต้องตอบกลับอ่ะกูไม่ตอบกลับ โหมึงโง่ไหมวะโอเคแล้วชนะแล้วโอเค ก็ปัดไปต่อนะครับกันละ เรื่องของมึงนั่นกูว่าแล้วมันต้องตอบกลับอีกแล้วฮะมึงก็อย่าทักมาดิแล้วมึงจะตอบกลับทำไมล่ะกูก็เขียนอยู่เมื่อกี้ไม่เหรอโอเคกูไปก่อนแล้ว อ่า กูว่าไม่ต้องตอบกลับกูไม่ต้องตอบกลับกู อย่างงั้นไปแล้วอ่า กู ไม่ต้องไม่ตอบกลับเหรอไปก่อนนะคะที่รักคุยไอสัตว์หน้ามานี่มาแล้วครับคำ วลีเด็ดของเขาคุยไอสัตว์มาแล้วครับท่านผู้ชม ผมจะไม่เซ็นเซอร์ทุกคำนะครับเพราะว่ามันมันมันเหมือนกับคำที่เหมือน ไม่ใช่ดิอันเนี้ยมันมันจริงๆอ่ะ YouTube เขาก็เห็นนะฮะแล้วเขาก็อาจจะสามารถที่จะแจ้งความพูดเล่นนะครับ คือไอ้อย่างเงี้ยไอ้ประจานว่าไอ้คนเนี้ย ไอ้คนเนี้ยถ้าเกิดเขาทักมาอย่าไปทักหาเขานะครับไม่งั้นมันก็จะลั่นๆนะ น่าฮ่าฮ่ากูว่ามึงแบบซีพาเซลเจ๊ล่ะมึงใครเนี่ยก็กูคนเดิมนี่แหละบีม ใช่เหรอเออบีมกูว่ามึงโง่เองแหละเหรอใช่แล้วมึงจะทักมาทำไมล่ะกูก็บอกมึงไม่ต้องหรอกเนี่ยสุดยอดเลยได้โอเคก็ไปไม่ต้องกูนอนแล้วเออ เอาเรื่องนึงอ่ะ เออกูไม่ตอบกลับแล้วมึงอย่าทักมาแต่กูจะ แต่กูจะทักมันไม่ได้เขียนตั้งแต่แรกอ่ะแบบเนี้ยนะฮะ อ่ะจบแล้วครับบีมสรุปยังไงบอกมาฮะ
สรุป ก็คือมันไม่ใช่ผม
จะ
มันคิดมันคิดว่าเป็นผมไงก็คือ เบนซ์น่ะเป็นเพื่อนเพื่อนสนิทของผมไงแต่ ผมไม่รู้รหัสมันผมผม ผมแฮกผมแฮกได้แต่ผม แต่แต่ผมไม่อยากแฮกเพื่อนไงผมผมก็เลยปล่อยแฟนไปแต่ พอเห็นเรื่องแบบนี้ปุ๊บผมก็สงสัยว่าใครมันทักมาวะ
อืม นะครับ <coughs> งั้นวันนี้นะครับ ก็ขอบคุณบีมด้วยนะครับ ส่วนสิบโมงเช้านะครับ เดี๋ยวผมก็จะได้คุยกับบีมกับคนนี้นั่นแหละครับ ว่าทำไมถึงมาทักอย่างนี้นะครับ ไม่รู้จักกันแล้วจะทักกันทำไมนะฮะ โอเคนะฮะท่านผู้ชมฮะ โอเค ทุกคน <coughs> ทุกคนนะก็บอกลาทางทวิตเตอร์นะฮะ โอเค เจอกันทาง YouTube ต่อนะฮะ อ้าว ไม่ ไม่พูดเหรอ อ้าว
ไหวอะไหวอะไม่มีไม่มีอะไรจะพูดกำลังคิดกำลังคิดคิดว่าใครทักมาวะ
อ๋อ โอเค นะครับ ก็ลา ลาทุกคนใน Twitter นะครับ โอเค เจอกันใหม่ใน YouTube ครับ โอเคนะฮะ แปดนาฬิกายี่สิบห้านาทีวันใหม่ไทยทีวี เดี๋ยวเจอกันต่อนะครับ ใน YouTube นะครับ
สวัสดีครับ